ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังคิดไม่ออกเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกฉันก็เลยคิดไม่ออกเธอคิดให้ทีเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ ไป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 เที่ยวที่ไหนกันดีอ่ะไปเที่ยวที่ไหนกันลองถามซิริสิซิริรู้หรือเปล่าว่ามีที่ที่ไหนพอให้เราจะไปเที่ยวซิริซิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะซิริบอกว่าฝนมันตกเธอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 ก็อยากจะไปเที่ยวก็อยากจะไปเดินเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกก็ยังไม่ได้ไปไหน ไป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 ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวกันนะแต่ยังไม่รู้จะไปไหนดี ก็อยากจะขับรถอยากจะไปเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กับฝนมันตกกับฝนมันตกก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ขับรถระวังนะกับฝนมันตกกับฝนมันตกถนนมันลื่นกับฝนมันตกขับรถระวังนะถนนมันลื่นก็เพราะว่าฝนมันตกไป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 ก็ยังไม่รู้จะไปไหน ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ลองถามสิริสิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่า ขับรถระวังนะ ก็เพราะว่าฝนมันตกถนนมันลื่นก็ยังไม่รู้จะไปไหน ก็เพราะว่าฝนมันตกถนนมันลื่นขับรถดีๆนะก็ยังจะเป็นห่วงเธอขับรถระวังนะถนนมันลื่นก็เพราะว่าฝนมันตกก็ยังไม่รู้จะไปไหน ไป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  ก็อยากจะไปเที่ยวอยากจะไปเดินเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปแต่ว่าฝนมันตกถนนไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันเฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะเฮ้ยเราอยากไปภูเขาเฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้เฮ้ยเราจะไปภูเขาเออเราอยากไปดูดาวอ่ะเออเราอยากไปดูดาวเออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอกเราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออกไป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 เราจะไปไหนกันดีนะไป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 เราจะไปไหนกันดีเฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุดเฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตกเราจะไปที่ไหนอ่ะเราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะเราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะก็คิดไม่ออกก็ฝนมันตกฝนมันตกฉันก็คิดไม่ออกอยากจะไปที่ไหนนะอยากจะไปที่ไหนจะไปเที่ยวที่ไหนก็ยังคิดไม่ออกเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกฉันก็เลยคิดไม่ออกเธอคิดฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะสิได้บอกว่าฝนมันตกเธอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 ก็อยากจะไปเที่ยวก็อยากจะไปเดินเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปแต่ฝนมันตกก็ฝนมันตกก็ยังไม่ได้ไปไหน ไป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 ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวกันนะ ไปเที่ยวกันนะ ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ก็อยากจะขับรถอยากจะไปเดินเล่นถ่ายรูปเซลฟี่กับฝนมันตกกับฝนมันตกก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ขับรถระวังนะกับฝนมันตกกับฝนมันตกถนนมันลื่นกับฝนมันตกขับรถระวังนะถนนมันลื่นก็เพราะว่าฝนมันตกไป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 ก็ยังไม่รู้จะไปไหน ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ลองถามสิริสิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่า ขับรถระวังนะ ก็เพราะว่าฝนมันตกถนนมันลื่นก็ยังไม่รู้จะไปไหน ก็เพราะว่าฝนมันตกถนนมันลื่นขับรถดีๆนะก็ยังจะเป็นห่วงเธอขับรถ คนเราไม่ได้เกิดมา เพื่อให้คนถึงโลกรัก จึงไม่แปลกนัก ที่จะมีคนรักและคนเกลียด อโหสิกรรมให้แก่สัมภเวสีทุกตน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย เป็นคนดีก็ถูกทำร้าย พอเป็นคนร้ายก็หาว่าเลว เพราะว่าเขาเป็นคนดีเกินไป เขาเลยคิดไม่ถึง ว่าจะเจอคนเลว ไม่ใช่ว่าเขาโง่หรอกนะ แค่เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอคนเลว เพราะว่าเขาดีเกินไป เขาเลยคิดอะไรเลวๆไม่เป็น เพราะว่าเขาดีเกินไป เขาเลยคิดอะไรเลวๆไม่เป็น เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอคนเลว เงียบไม่ใช่ว่าโง่ บางคนเขารู้ทุกอย่าง แต่เขาไม่อยากพูด และฉันก็หวังว่าเธอ จะคิดขึ้นมาได้ แต่คงไม่มีวันนั้น มันคงไม่มีวันนั้น ตำลึงข้างริมรั้ว